สวัสดีครับ วันนี้คุณพบกับรายการ YokYokChannel และพีรวิทย์เต็ปนะครับ สวัสดีเต็ป
สวัสดีครับลุง
มาวันนี้เรามาเล่น
เอามาเลย
โอ้โห ลุยอย่างรวดเร็ว เอฟเฟกต์น่ากลัวมาก
เสียง
เฮ้ย
ไม่ชอบเสียง
อันนี้คือแบบเดจาวู แต่ไม่รู้มันจะเดจาวูยังไงป่ะ มากันเถอะ
ไปเลยเอาเรื่องถอดหูฟังก่อน
เอาฟังกันเลยทีเดียว ฮัลโหลเต็ป
อะไรลุง
เอาได้ยินได้ไงทางฟัง
ขอเร่งเสียงให้มันเสียงมันออกจากลำโพงหูฟัง
ด้านนอกควันเต็มเลย
ข้างนอกมีแต่หมอก
ประตูล็อก
โทรศัพท์ใช้ได้ป่ะเนี่ย
โทรศัพท์เต็มเลยแต่ไม่สามารถใช้ได้ ค่อยๆไป อุ้ย มีคนด้วย เพิ่งเห็น เต็ปไปต่อยดิสิ ไปเลย ไปดิเต็ป เต็ปไปสิ
ลุง
อุ้ย มันประตูอัดหน้าเต็ป เฮ้ย อันนี้ตู้หนังสือป่ะ ไปต่อ มันล็อกเลยอ่ะ มาไปต่อเถอะเต็ป มีอะไรชูมันเริ่มเลย ไม่กล้าเข้ามาเร็วมาเร็ว กลัวอะไร นำดิ
อะไรเนี่ยลุงให้คนน้องน้องนำ
น่ากลัว ไปดี
ลุงเสกของ
เอาล็อก
เออ
มาเร็ว
เอาไปลุง
เข้ามาเร็ว
น่ากลัวตรงไหนลุงฮะ
เอาเข้ามาแล้วตอนไหนวะ
กบดาว
เข้ามาตอนไหนวะ คอมพิวเตอร์ มาไปต่อเตอะ มาเข้าไปเลยเต็ม ทางยาว
มันต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่นอน
น่ากลัวแท้นอก อุ้ย มีคนอยู่ในห้องอีกแล้ว น่ากลัวเต็มตรงเนี้ย ไปเข้าไปเถอะ เข้าไปสิ <laughs> เข้าไปกัน
พี่ดูดิเอฟเฟกต์เขาทำเหมือนมากเลยนะลุงดูสิ <laughs> ไป
มันไงมีคนอีกแล้วเข้าไปแล้วเมื่อกี้ น่ะประตูอันหน้าอีกแล้ว อุ้ยประตูเปิดตกใจหมด
ลุงอย่าไปเชื่อลุงมันไม่ใช่ ปิดไฟแล้ว
รองเท้าใครไม่รู้ มาลงชั้นละ
ลุงปิดไฟลุง
มา
เออ
ลงนี่ลงเลย อ้าวนี่ทางเก่านี่ สมกับเป็นชื่อแมปเดจาวูจริง
ไป
ๆนี่ไงทางที่เรามาเมื่อกี้
ผมไม่เก่าแต่มันมีกล่อง
นี่ไงจุดเริ่มต้นเลย โอ้โหเสียงเดิมน่ากลัวด้วยนะปะวิ่งเลยไหม มันอาจจะเดจาวูแบบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ได้ น่ะประตู อ๋อประตูก็เลือดเต็มเลย ฮึ อ้าวทำไมไปไม่ได้
ลุงผมว่าต้องประตูนี้แน่นอนเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้
กลับทางเดิมปะ โอ้ประตูเปิด ประตูเปิด ประตูเปิด ไม่ไปไปต่อปะ
ผมรอตรงนี้แหละ
เร็วๆมาด้วยกันน่ากลัว
ดูท่าลุง
มาไปกันต่อ
ไอ้ลุง
อะไร
อะไรไม่รู้ ผ่านหน้าไป
อ้าวเหรอ มาไปต่อ
ลุงผมโดนประตูหนีบ
น่ากลัวแบบนี้มันน่ากลัวแบบ น่ากลัวแบบหลอนๆนะถึงผีจะไม่ออกมาให้เห็นมันกลัวมาก
ลุงเดินไปเลยลุงไม่เป็นไรหรอก
ออกไปเลยก็ได้อะ
สดใส
นั่นไงประตู ขนหัวลุกอะแบบเนี้ยรู้สึกแปลกๆ ไปต่อกันเถอะ
ลุง
ไปไหม
เอาแต่ข้างนอกเหรอ
ไม่กล้าว่ะ ห้องน้ำอีก ถ้าเปิดมาต้องเจอผีเนี่ย ห้องน้ำสุดโน้น
ลุงก็กระจกมันต้องมีอะไรแปลกๆแน่นอนลุง
อุ้ย อุ้ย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 ตกใจหมดเลย ประตูห้องน้ำ
ขอโทษครับห้องน้ำ
ตกใจหมดเลยโอ้
ว่าสักพักมันต้องมีขี้พุ่งออกมาแน่นอนเลย
ปาไปต่อเหอะ
ไปต่อกัน
ขนลุกเลยเหงื่อแตก รู้สึกเหงื่อแตก
ผมไม่รู้สึกอะไรเลย
เมื่อกี้ลุงตกใจมาก
ทำไมอยู่ดีผมก็รู้สึกหัวใจเต้นเร็วเรื่อยๆ
หน้าสะบัด น่ากลัว
Go go go
โอ้เด็กเด็กตุ๊กตาเด็กตืด เด็ก นั่นเป็นจุดน่ากลัวที่สุดของ Garry's Mod เลยตุ๊กตาตัวเนี้ย
ฮะ
เป็นตัวที่น่ากลัวที่สุดของ Garry's Mod ก็ว่าได้ ไปดิ หาที่เข้าไป go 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 go
โอ้เห็นหน้าลุง
ไปเร็ว เร็วกลัว
ไปเลย
เฮ้ยทำไมเด็กไม่ทำอะไรเลยวะ แต่น่ากลัวนะเนี่ย
เห็นขาเด็กด้วย
เลือดออก
ลุงดูนี่มัน
ไปต่อเหอะ
ต้องเดจาวูอีกครั้งแน่นอนเลย แล้วก็มันจะเพิ่มความน่ากลัวเพิ่มไหม
อุ้ยอุ้ยบัก
ลุง ลุง ลุงทำไมตาลุงเป็นอย่างนั้นนะลุง
ไหน
ทำไมตาเป็นอย่างนั้น
ไหนอ่ะ
ลุงหายไปไหน
อยู่นี่ไง
ต้องมาจ้องหน้ากันก่อน
ไปต่อเหอะรู้สึกกลัว
ไม่ใช่อยู่ดีๆอะไรมาแปะตรงกระจก
ใครรู้ลากไปกินอ่ะปะไปดูไหมมีโต๊ะด้วยเก้าอี้ด้วย น่ากลัวอีกแล้วน่ากลัวอีกแล้ว น่ากลัวอีกแล้ว
ลุงตอนนี้ลุงเขา
โอ้ คนเคารพ ใครสักคนอยู่ หรือมันก็โดนตุยแล้ว
ไปเลยนะ ลุงเข้าไปก่อนลุงห้องเนี้ย
คุกเข่าอยู่อะมีคนคุกเข่าอยู่อะเต็มเลยไม่ใช่คุกเข่า
นำลุงไปแล้วตั้งหลายครั้ง
จับปลาไปพร้อมกันเลยไหมปลา
อ่ะ
เข้าพร้อมกันจะได้ประตูปิดจะได้โดนขังด้วยกัน
ลุงไม่เข้าไปอ่ะ
ไม่กล้าแฮะ จริงๆ
เข้าไปดิ
แบบนี้อาจจะห้ามใช้ไฟฉายก็ได้ เพราะถ้าเกิดไม่ใช้ไฟฉายเห็นไหมมันจะเห็นแบบเนี้ย แล้วเราก็ไม่รู้ว่าข้างๆมีอะไร แล้วพอเราเดินเข้าไปเท่านั้นแหละ ตกใจเลย เข้ามาพร้อมกันมาเข้าไปอีกก็เข้าไปอีก
ลงไป
เข้าไปลึกๆดิ
ปิด
เข้าไปลึกๆ ลึกกว่านี้ ลึกกว่านี้ไปเร็ว ปิดแล้ว เต็บ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เต็บอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ
ลุงอยู่ไหน
เต็บไปเปิดประตูปะ วิ่งไปเปิดประตูปะ
ผมกลัวคน
กูว่าคนมันต้องตุยตูดแล้วแน่ อุ้ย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  กระจกแตก
ว่าแล้วไง
ทำไมคนไม่ทำอะไรเลยป่ะรีบไปเถอะ ไปเร็วยังมีอะไรเข้ามาทางหน้าต่างเร็วๆ ไม่รู้อะ หรือแก๊สทำงานมันต้องระเบิดแน่ คนเปิดแก๊สทิ้งไว้ปิดได้ไหมเนี่ย ปิดไม่ได้ด้วย ระเบิดแน่บึม ไปต่อ
เข้าไป
<laughs> เข้าไฟดิอ่ะเข้าละไป อุ้ย อะไรอ่ะ
อ๋อเดจาวูแน่นอนเลย
ไปต่อ ไปเตะไปต่อเหอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย กล่องชนหน้า เลื่อนรถเลยอ่ะ เป๊ปซี่ไปด้วยเพื่อความซ่า เลือดอาบเลยคราวนี้ รู้สึกมันเพิ่มเริ่ม
ลุง
อะไร
อะไรอ่ะ
<laughs> อะไรอะแต่ เหมือนมันทวีคูณความน่ากลัวเลยว่ะ มาเข้าไปก็เข้าปะ อะไรอะเต็ม
ไป แล้วขอถืออะไรก่อน
อย่า disconnect นะบอกก่อน
ลุงเอากระป๋องเป๊ปซี่ใส่ตะกร้า
ใส่ละ เอากระเด็น เอาใส่ไหม
ไป
อะไรแดงๆวะนะ
เป๊ปซี่ไป
ประตูพังเลย
ไป
มันคืออะไรนะ ขว้างไปเลยอ่ะ เป็นคล้ายๆกระจกเนาะ อ๋อไม่เห็นมีอะไรเลย
ลุงเดินไปดิ
มันไปไม่ได้มันเป็นภาพมั้ง
อ่ะ ลุงผมอยู่นี่
ไม่
ลุง
ปะ
ไป ลุงว่าข้างใน
ไม่เห็นมีอะไรเลยปะ ไปตอนเถอะ
ไป
เฮ้ยประตูมันเป็นบานเฮ้ยประตูเปิด ส่องด้านนอกนี่กลัวเจอผีอยู่แม่งส่อง ประตูล็อกเอาแต่ประตูเริ่มเปิดแล้วนะมาไปต่อไหม ล็อก แสดงว่าไปด้านห้องน้ำก่อน
น้ำก่อน
ปะห้องน้ำ รู้สึกมันมีห้องน้ำสองอันแล้วอะ เอ๊ะ น่ากลัวแล้วว่ะล็อกทุกห้องเลย เดี๋ยวกลับไปที่สีแดงกันไหม ไปไหม
ไอ้ผมเหมือนเห็นควันนั้นออกมาจากประตูอะ
หลอนแล้วไงเขาเรียกว่าความหลอนเริ่มครอบงำปะ
เอาลุงผมติด
ขยับไม่ได้เหมือนกัน อุ้ยประตูเปิดแล้วเอ้ยประตูปิดแล้ว เปิดไม่ได้แล้วล็อกแล้ว
ไปดูห้องน้ำกัน
ไปทางนู้นนะอ่ะ ออกละ
เอาห้องข้างหน้า อุ้ยเสียงอะไร อ๋อเสียงเป๊ปซี่
เข้าได้จริงด้วย
เด็กหาย
เอา ไปต่อ
จักรยาน
แต่ห้องนั้นก็มีแดงๆอ่ะเหมือนเดิมอ่ะ
ผมว่ามันเยอะกว่าเดิมใช่ว่าไหมลุง
ทวีคูณความน่ากลัวครับจังหวะนี้
ดูดิในห้องมันขยับด้วยลุง
ไหน เออไม่ไอ้แดงๆเหมือนเมื่อกี้ไง
นะ
อุ้ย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  ประตูเปิดเฮ้ย
แป๊บซี่วิ่งโอ้โห
แป๊บซี่โหดกว่ายังนำไม่กลัวเลย
แป๊บซี่วิ่งออกไปเลย
ไม่กล้าดูอ่ะ ว่าในนั้นมีอะไรอ่ะ แต่ไปดูให้ดูหน่อยได้ไหม
ลุงเป็นพี่ไม่ใช่เหรอลุง
กำแพงมันเป็นกำแพง กำแพง ตาเต็มดูแล้วประตูเนี้ย กำแพงกัน
มันคล้ายๆตับปะวะ
ยื่นออกมาด้วย เหมือนอะไรสักอย่าง ดูไม่ออกเลย ป่ะไปเถอะแต่ก็เหมือนไส้อะไรสักอย่างแดงๆ
ผมว่าในตอนเนี้ยผมว่าในที่เราอยู่เนี่ยมันเหมือนเป็นบ้านในไหนไม่รู้อะ
ซีเรียลอาหารเช้า Family Size สำหรับครอบครัว ใส่ครอบครัวเลยกินทั้งครอบครัวป่ะ มีอาหารกระป๋องมีโทรศัพท์ป่ะไปเถอะ
ลุง ลุง
อะไรอ่ะ
พร้อมนะลุง
มีห้องครัวไม่น่ากลัวไปเถอะ
<laughs> ไม่น่ากลัวงั้นลุงเข้าไปก่อน
นี่น่ากลัวเลยเห็นไหม โอ้ยโอ้ย แก๊สจะระเบิดแน่เลย เสียงอะไรอิดออดอิดออดเนาะ
ลุง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสียงมาจากตรงไหน
ลุง
อ๋อเสียงน้ำเดือดมั้ง ไปเลยไม่มีอะไร
จริงเหรอลุง
go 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 let's move เตฟ เตฟไปทำอะไรตรงนั้นอ่ะ
อุ้ย
<laughs> เอาเตฟก็ เตฟไปทำอะไรตรงนั้นกลับมา เอาไม่ใช่นี่เตฟนี่มา
อยู่นี่
เตฟ ไปสะกิดเขาหน่อยดิ ไปดิ ไปดิไปเลยป่ะ เตฟเดินไปเลยเตฟ สู้ๆชีวิตไป <laughs> เขาเดินมั่วเลย เจอแน่ ทำไมมันไม่มีอะไรเลยวะ ไม่รู้คนด้วย เฮ้ย
อุ้ย
ประตูนี้เปิดอะปาไปประตูนี้เถอะ
เดจาวูแน่นอนลุง
ช่าง เอาเถอะปาเร็วไปเร็ว อยากจบเร็วๆละกลัว เพลงอีกละ โคตรเดจาวูเลยแบบชื่อแมปกันนะ ไปเถอะ วิ่งเลยไหมจบเร็วดี กูวิ่งละอุ้ยอุ้ยตัวอะไรวิ่งผ่านเต็ม เมื่อกี้เสียงอะไร โอ้ อะไรนี่คุณทำอะไรนี่คุณฆ่าคนทำไมฮัลโหลคุณฆ่าคนทำไม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไม่ยอมตอบด้วย เข้าไปใกล้ๆดิ ไปเลยเต็มเข้าไปดิ
ไอ้ลุงดูดิคนคนนั้นขยับด้วย
ไหน เฮ้ยเขายังไม่ตายดิคนนั้นอะ ปาเข้าไปช่วยปาเต้ไป
ไป
หน่วยมีดิกไป
ข้างหลังอ่ะ
ช่างมันเถอะ เฮ้ยเข้าไปได้เหรอวะ โอ้ยเต็มมันร้อนอะเต็ม
ผมว่าเป็นความทรงจำแน่นอนเลยลุง
รีบไปเร็วๆเถอะเต็มเออรอแล้วจะเป็นความทรงจำของสมัยก่อน ร้อนเฮ้ย มาเร็วปอ รุนแรง
ซียูครับ
ป่ะ
เปิดมาที
ปิดเถอะ เต็มปิด
ลุงลุง
ไปเร็วป่ะ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมตรงนี้ป่ะรีบเดินเถอะไม่มีอะไรหรอก
เดจู ลุงเดินไปก่อน
ประตูซ้อนนี่เปิดแน่เลย ใครบินวะ มันหนีไปแล้วตามมันไปเร็ว ไปเร็วไป <laughs> ไปต่อเถอะ อู้เออ อุ้ย อ้าว เฮ้ยอดีเต็บ
ฮะ
นึกว่าตับนึกว่าจบแล้วตกใจเลย
ตกใจหมดเลย
<laughs> มันให้เราลงมาในหลุมอะเต็บเราไม่อยากตายเต็บไม่อยากตาย เต็บ <laughs> เออโดนฝัง โดนฝัง เดจาวู ชื่อแบบ Thanks for playing อ้าวจบ สรุปคือเราโดนรถชนตายแน่เลย เช็คเอาใหม่วัน
เออก็คือเราโดนรถชน
หรือไม่ก็ไม่ใช่มั้งมันเหมือนมีอะไรสักอย่างเปี้ยงแหละ อะไรเปี้ยงๆเนี่ยสักแล้วก็ตายเลย
ผมเห็นเป็นรูปผีลุงเป็นรูปซอมบี้ไว้แล้ววิ่งมาชน
เอาเหรอ เอาเหรอ
แล้วมีเสียงว้าวแล้วก็ตายเลย
<laughs> ลุงยังไม่เห็นเลย
เอาผมเป็นผู้บุกเบิกไงลุงเลยเห็น
<laughs> น่ากลัวไหม
น่ากลัว <laughs> ไม่พุ่งมาเลยอ่ะ ตกใจหมดเลย
น่า
แบบตัวสะดุ้งอะสุด
จบครับไปอีกแมป
จบไป ออกกัน
สำหรับวันนี้ขอขอบคุณพี่พี่เต็มที่สละเวลามาเล่นกับเราและ วันนี้ยกยกขอลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย
See you ครับ